จากนั้นนะครับ ให้เราดับเบิลคลิกไปที่ตัว radio button เลยครับ แบบนี้ มันจะมีนะครับ event checked change ให้เนาะประจำตัวของเขานะครับดับเบิลคลิกทั้ง 3 อันนะครับแบบนี้ จากนั้นนะครับให้เราสร้างเป็นเหมือนโปรแกรมย่อยเนาะเป็น sub procedure สำหรับใช้ทั้ง 3 radio button นะครับ แล้วก็นำไปใช้ตรง form load ด้วย เราจึงต้องเขียนไว้รวมศูนย์ไว้เลยนะครับ จะได้เรียกใช้จากหลาย ๆ จุดเนาะ ตั้งชื่อว่า update language จากนั้นก็ส่งเป็นชื่อของ radio button มานะครับ เป็นพารามิเตอร์นะ as radio button แบบนี้ enter นะครับ เวลาที่เราคลิก English radio button นะครับ ก็ส่งชื่อของ English radio button มานะครับ ส่งชื่อนี้ไปนะครับ เวลาเราคลิก Swedish ก็ให้ส่งชื่อ Swedish radio button ไป เวลาเราคลิกไทยก็ให้ส่งไทย radio button ไปเนาะ ส่ง name ไปนะครับทีนี้วิธีการเรียกใช้เนาะ ตอนนี้ผมยังไม่ได้เขียนนะ อันนี้เป็น to do ไว้ก่อน วิธีการเรียกใช้จาก 3 จุดตรงนี้ ให้เช็คโดยใช้ if นะครับ if English radio button dot checked นะครับ เท่ากับ true then ก็เรียกใช้ภายในบรรทัดเดียวเลยนะครับ แบบสั้นๆเนาะ update language นะครับ จากนั้นในวงเล็บเขาพยายามบอกว่าให้ส่งอะไรไปครับ ส่ง radio button ไป ก็เราส่งนะครับ ตัวแรกเป็น English radio button นะครับ ให้ทำแบบนี้กับอีก 2 อันเนาะ คลิกขวาวางไปเลย แล้วก็ Swedish radio button นะครับ เปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะ Swedish radio button ไม่ขึ้นนะครับ copy วางเลย dot checked แล้วก็ copy มาเลยครับ ตรงนี้ก็เป็นไทย radio button เนาะ copy วางเลยครับ ไทย radio button ถ้ามีการเช็ค English ก็ให้เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ถ้ามีการเช็ค Swedish ก็ให้เปลี่ยนเป็นภาษาสวีเดน ถ้ามีการเช็คคลิกไปที่ไทย radio button ก็ให้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ อันนี้คือหลักการเนาะ ซึ่งเราก็จะมาเขียนตรงนี้แหละครับ การเปลี่ยนภาษาเนี่ยตรงโปรแกรมย่อยนะครับ sub procedure หรือบางคนเรียกว่า method ก็แล้วแต่นะครับผม วิธีการตรวจสอบจากอะไรครับว่าเขาคลิกปุ่มไหน ก็ตรงนี้ไงครับที่เราส่งมาเนี่ย radio button เนี่ยชื่อ ใช้เราสามารถใช้ if ก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมชอบใช้ select case นะครับ Select case นะครับ พิจารณาจาก radio dot อะไรครับ dot name นะครับ ตรงนี้ต้องตั้งให้ตรงนะ โดยค่า name นี่มันจะเป็น string นะครับ เห็นไหมครับ เป็น string ที่ดึงมาจากชื่อของ radio button ทั้ง 3 ตัวนะครับ เนี่ยถ้าเราไม่แม่นก็ copy มาเลยนะ copy มา แล้วก็วางแบบนี้นะครับ case 1 และต่อไป case ที่ 2 copy Swedish มาครับ นี่ผมทำให้ดูนะ แต่บางท่านชอบพิมพ์ก็พิมพ์ได้เลยนะครับ แต่เพื่อความแม่นยำก็ copy ชื่อมาเลยนะครับ case เพราะบางทีเราตั้งชื่ออาจจะพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกนะครับ การ copy มาก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับ เกิดขึ้น 3 กรณีนะครับ กรณีแรกก็เป็นชื่อ radio button English ที่ 2 เป็น Swedish ที่ 3 เป็นไทยเนาะ ต่อไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นการเรียกใช้ resource file นะครับ ตรงนี้แหละครับ เราจะเรียกใช้จากเนี่ย English resource ตรงนี้เราจะเรียกใช้ตรงนี้นะครับ Swedish ก็ตรงนี้ ไทยก็เรียกใช้จากตรงนี้เนาะ มาตัวแรกก่อนเลยครับ me.text นะครับ ก็คือเราจะเปลี่ยนตรงไหนนะครับ me.text จะเป็นตรงนี้นะ English Windows Form Theme iBasskung Tutorial เนี่ยนะครับ ก็คือ ข้อความบน title bar ของฟอร์มนั่นเองเนาะ เท่ากับนะครับ my dot resource อันนี้คือการเรียกใช้ค่าที่อยู่ใน resource file นะ แบบนี้การใช้ my จากนั้นก็ dot english resource นะครับ เป็นชื่อตัวนี้ ชื่อไฟล์เนี่ย จากนั้นก็ระบุอะไรครับ ระบุชื่อ name ที่เราต้องการอ้างอิงนะครับ อิงลองเปิดดูนะฮะเนี่ย name ตัวนี้นะครับเนี่ย ระบุชื่อ name ไปนะครับสำหรับฟอร์มก็คืออะไร form title นั่นเองเนาะ dot form title นะครับ อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้ว ได้ในส่วนของ ชื่อ title bar แล้วนะครับตัวนี้ English นะครับ ต่อไป เปลี่ยนอะไรเอ่ย เปลี่ยนตรงนี้ hello my name is ธนินแสงงามนะครับ ก็ ชื่อ control เราคืออะไรครับ lbl name นะครับ dot text นะครับ property เท่ากับ my dot resource ครับ dot english dot อะไรครับทีนี้ ก็คือ my name นะครับที่เราตั้งไว้เนาะมาดูเห็นไหมฮะ my name hello my name is ตัวนี้เนาะ my name นะอันนี้นะ โอเคได้แล้วนะครับ2อัน ต่อไปอะไรเอ่ย Please select your language นะครับ ตัวนี้ก็เป็น lbl select language text เท่ากับ my resource เหมือนเดิมเลยครับตัวนี้ English นะครับ dot select language ตัวนี้นะครับ จากนั้นตัวสุดท้ายจะเป็นปุ่มนะครับตัวนี้ change theme btn change theme text นะครับ ข้อความบนปุ่มเนาะเท่ากับ my resource english resource change theme นะครับ อันนี้คือต้นแบบนะ เมื่อเราได้ต้นแบบแบบนี้แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะ copy ไปเลยนะครับ เพราะว่าชื่อต่างๆนั้นเหมือนกันยกเว้นชื่อ resource file เนาะ เปลี่ยนจาก English resource เป็น Swedish resource นะครับ ตรงนี้ เปลี่ยนจาก English เป็นไทยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ copy ไปวางเลยนะครับ จะรวดเร็วนะครับผม คลิกดูเพื่อให้มั่นใจว่าตรงนี้เปลี่ยนหมดแล้วนะครับ มี 4 จุด คลิกแบบนี้ให้มันไฮไลท์นะครับ คลิก โอเคเนาะ จากนั้นก็ทดสอบดูได้เลยครับว่าตอนนี้เปลี่ยนภาษาแล้วหรือยังเนาะ ลองคลิกเป็นภาษาสวีเดน สังเกตว่าด้านบนนะครับ 1 จุดละ 2 จุด 3 จุด 4 จุดนะครับ ไทยดูนะครับปึ๊บ ภาษาไทยสวัสดีฉันชื่อกรุณาเลือกภาษาของคุณแล้วก็เปลี่ยนธีมนะครับ ลองกดภาษาอังกฤษดูก็กลับไปอังกฤษอย่างนี้เนาะ แบบนี้ครับ โอเค ตอนนี้ work แล้วนะครับ ทีนี้ก่อนที่จะจบเลคเชอร์ก็อีกนิดนึงนะครับ เวลานะครับที่เราเปิดฟอร์มมาก็ต้องการให้มันมีค่า default ใช่ไหมครับว่าต้องการให้เลือกภาษาอะไรอย่างนี้นะครับ เป็นค่า default แล้วก็ไปตรง form load นะครับ form load ก็ update language นะครับ แล้วก็ส่งชื่อ radio button ไปเนาะเราดูก่อนครับ English ใช้เราตอนในที่นี้ผมจะใช้ภาษาอังกฤษนะครับ ก็ส่งเป็น English radio button ไปนะครับ copy ตรงนี้ไปนะครับ English radio button ไปตรง form load ที่เดิมนะครับ ส่งตัวนี้ไปนะครับ ตรงนี้ใช้เป็นชื่อตรงๆเลยเนาะRadio button นะครับ เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วก็ให้เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะครับลองดูก็ได้นะครับเห็นไหมครับ ถ้าผมต้องการให้ค่า default เป็นภาษาไทย ก็เปลี่ยนตรงนี้ครับ ไทย radio button นะครับ ลอง start ดู เห็นไหมครับ สวัสดี เพียงแต่ว่าในส่วนนี้อาจจะต้องเขียนคำสั่งเพิ่มเติมเนาะ แต่ตรงนี้หมายถึงว่าเป็น default ที่ว่าเราต้องการให้ ให้เปลี่ยนเป็นอะไรแล้วกันนะครับ ตรงนี้ ก็อาจจะมี if else ตรงนี้นะครับว่าถ้าตรงนี้เป็นภาษาอะไรก็ให้ไปเช็คตรง radio button นั้นๆเนาะแต่ในที่นี้ยกตัวอย่างให้ดูอ่ะ Swedish นะครับ ต้องการให้เป็นภาษา default start ใหม่นะครับ ก็จะเป็นภาษาสวีเดนแบบนี้เห็นไหมครับ แต่ตอนนี้ให้เพื่อให้ง่ายนะครับ จะได้ไม่ต้องเช็ค if นะครับ ก็ให้เป็น default เป็น English แล้วกันนะครับ ส่วนในการที่จะเซฟการตั้งค่านะครับว่า user ตั้งเป็นภาษาอะไรไว้นี่ก็ตัวนี้ก็จะเป็นขั้นสูงต่อไปในการที่จะเซฟ setting ซึ่งก็ใช้พวก my.setting นะครับ อะไรพวกนี้เนาะก็เดี๋ยว เราจะได้เรียนรู้ในขั้นสูงต่อไปเนาะส่วนในเลคเชอร์นี้ก็ทดสอบก่อนที่จะจบนะครับ เปลี่ยนภาษาครับ ตรงนี้ก็เช็คให้แน่ใจว่าเราได้กำหนดถูกต้องนะครับ บางทีอาจจะสับเปลี่ยนที่อยู่ตำแหน่งนะครับ Change theme please select hello English เนาะตรงนี้เห็นไหมครับ เปลี่ยนธีมกำหนดเลือกภาษา สวัสดี ภาษาไทยด้านบนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนธีมได้แบบนี้เนาะโอเคครับ ในเลคเชอร์นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปพบกันเลคเชอร์หน้านะครับ ขอบคุณมากครับ